นี่ค่ะ วันนี้ก็แม่ก็ทำต้นมะยงชิดไว้ให้ลูกค้านะคะ รอจำหน่ายค่ะ ลูกค้ามาเดือนพฤษภาไปแล้วนะคะ ก็จะมีต้นให้ลูกค้านะคะ อันนี้เรารอขายอยู่ค่ะ ต้นทางด้านหลังนะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ใจดีมากเลยนะคะ เราอะมีน้ำใจกับเขานะคะ เราก็ให้มะม่วงแก้วขมิ้นเขาไปใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เหลาไม้อันเนี้ยมาให้แม่ค่ะ แม่ก็ไว้ทำต้นไม้ให้ลูกค้านะคะ ค่ะ ชาวบ้านเขาก็เหลามาให้นะคะ เต็มเลยค่ะ จากการแจกมะม่วงให้เขาไปกวนมะม่วง เราก็ได้น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ คือคนในหมู่บ้านเนี้ยใจดีมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดที่มาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเราจะรู้ว่าชาวบ้านที่เนี่ยเขามีน้ำใจมากเลยค่ะ เราก็อยู่กันแบบนี้นะคะ อย่างที่ดินที่เราขายที่หลังบ้านเนี่ย ก็เป็นที่ดินที่มีเพื่อนบ้านดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าลูกค้านะคะอยากมีสวนมะยงชิดแล้วก็มีอาชีพแบบเรานะคะ ก็สามารถมาซื้อที่ดินของเราได้นะคะ สามารถทำกิ่งพันธุ์แบบนี้ขายก็ได้ค่ะ เพราะต้นที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็เริ่มโตแล้วนะคะ เนี่ยแม่เขาก็มีอาชีพในยามเกษียณนะคะ ก็คือทำต้นไม้ นี่ค่ะ แล้วก็ได้มะม่วงกวนมาฝากเราด้วยนะคะ พอเวลาที่เขาเอามะม่วงของเราไปอะ เขาก็มีน้ำใจนะคะ เอามะม่วงกวนมาฝากด้วยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ